สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ เพื่อนๆเคยพบเจอปัญหาไหมครับ ที่เรานะครับ ดู ตลาดหุ้นไทยแล้วและเหี่ยอกและเหี่ยใจอย่างเงี้ยนะครับ วิเคราะห์หุ้นนะครับเกือบเกือบพันบริษัทเนี่ยบริษัทส่วนมากก็ งบการเงินไม่ได้เรื่องนะครับงบการเงินแย่อย่างนี้นะครับ แต่เพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูหุ้นอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็น case study นะครับกรณีศึกษาให้กับเพื่อนๆได้นะครับว่า เราจะมาดูว่าหุ้นตัวเนี้ยนะครับหุ้น KASET เนี่ยนะครับเออเขามีงบการเงินนะครับ เป็นประการใดบ้างนะครับแล้วเรามีทางแก้ไขอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ หุ้นตัวเนี้ยนะครับ Market Cap เล็กๆเองนะครับหนึ่งร้อยหกสิบหกล้านนะครับ ผลิตสินค้าทางการเกษตรอย่างเงี้ยนะครับเออ แล้วคราวนี้ก็มูลค่ากิจการในติดลบนะครับยี่สิบแปดเท่านะครับเออราคาสูงสุดต่ำสุดในในกรอบนะครับห้าสิบสอง week high low เนี่ยนะครับหนึ่งบาทหนึ่งสตางค์แล้วก็สี่สิบห้าสตางค์นะครับ แล้วก็ ตัวเลขที่บันทึกไว้ทางบัญชีเนี่ยนะครับอันนี้จะจริงเท็จประการใดนะก็ต้อง ใช้ผู้เชี่ยวชาญในการประเมินนะครับแล้วก็ถ้าขายซากจะเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่บันทึกไว้ในทางบัญชีเนี่ยนะครับ มี discount อยู่นะครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีส่วนลดอยู่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเลขนะครับมันมันขัดแย้งกันนะครับส่วนมูลค่ากิจการเมื่อเทียบกับ กำไรที่บริษัททำได้มันติดลบนะครับอันอันนี้คือแสดงว่าไอ้ที่มันมันลดราคาเนี่ยแสดงว่ามันไม่ดีจริงอย่างนี้เวลาตีความนะครับเออไม่ใช่ว่าเออหุ้นอันไหนนะครับตัวไหนก็แล้วแต่นะครับลดราคาแล้วดีหมดเนี่ยไม่ใช่นะครับเพราะว่าหุ้นบางตัวก็คล้ายๆกับผลไม้เน่านะครับที่กินไม่ได้นะครับทานไปก็มีแต่ผลเสียกับร่างกายหุ้นตัวนี้ก็อาจจะคล้ายๆในกรณีนั้นก็ได้เราไปดูนะครับบทสรุปของตัวเลขงบการเงินนะครับว่ามันจริงเท็จประการใดนะครับเห็นไหมครับอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยสภาพคล่อง ซี อาร์ เนี่ย เราต้องการนะครับถ้าหุ้นงบการเงินแข็งแกร่งและดีๆเนี่ยนะครับเราต้องการสภาพคล่องนะครับ current ratio เนี่ยประมาณนะครับสองเท่าหรือมากกว่าขึ้นไปนะครับอย่างคุณปีเตอร์ลินก็อย่างน้อยๆก็ต้องใกล้เคียงกับหนึ่งหรือมากกว่าอย่างเงี้ยขึ้นไปนะครับตัวนี้เห็นไหมครับแต่ละปีเนี่ยแย่แย่แย่นะครับเอออย่างเงี้ย อ่าอย่างคุณต้องการใช้เงินร้อยล้านเนี่ยคุณมีหกสิบเจ็ดล้านอย่างเงี้ยนะครับคุณต้องการเงิน ต้องการใช้เงินในปีนี้นะครับหนึ่งร้อยล้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนพนักงานค่าใช้จ่ายที่จำเป็นหรือว่าแปรผกผันแล้วแต่นะครับหรือค่าใช้จ่ายพิเศษอะไรต่างๆนะครับแต่ปรากฏว่าคุณมีเงินนะครับไม่ไม่ถึงอย่างเงี้ยนะครับมันมันเป็นอย่างนี้แล้วในส่วนของหนี้สินนะครับเห็นไหมครับเกินหนึ่งเท่าอย่างปีล่าสุดก็เกือบสองเท่าอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็น ตัวที่บ่งบอกเราได้นะครับแล้วคราวนี้ในส่วนของคุณภาพของ วงจรเงินสดเป็นยังไงเห็นไหมครับ กว่าจะเก็บหนี้ได้เนี่ยใช้ระยะเวลานานกว่านะครับนานกว่าที่จะเอาไปชำระเจ้าหนี้เงินไหลออกในเร็วนะครับแต่เงินไหลเข้าสู่กิจการในช้านะครับเราก็สามารถดูได้จากงบกระแสเงินสดด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะดูตรงนี้นะครับว่าเป็นไงเงินสดสุทธินะครับ กำไรจากการดำเนินงานมีไหมเห็นไหมครับส่วนมากก็จะเป็นติดลบติดลบอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของหุ้นที่งบการเงินแย่แต่เราจะหาการลงทุนที่ดีได้เนี่ยเราต้องอาศัยกลยุทธ์ที่มีแต้มต่อนะครับบางท่านก็ไม่ได้สมัครเรียนคอร์สนะครับอย่างทางช่อง YouTube นะครับที่สมัครเป็นสมาชิกเนี่ยอันนี้ก็เห็นไหมครับสมาชิกนะครับผมนำเสนอหุ้นเกษตรเนี่ยวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ ก็มีการรับชมไปเก้าครั้งอันนี้ก็เป็นในส่วนของสมาชิกนะครับที่สมัครนะครับพอร์ต เก็งกำไรแล้วก็แผนการซื้อขายนะครับผมก็แยกเป็นสามพอร์ตสามโมเดลใช่ไหมครับพอร์ตเก็งกำไรแล้วก็แผนการซื้อขายพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยอย่างเงี้ยนะครับพอร์ตเกษียณสุขและสุดท้ายก็คือพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับที่ต้องการอัตราผลตอบแทน สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ performance ก็ยอดเยี่ยมมากหลายๆตัวนะครับที่นำเสนอไปส่วนในหุ้นของตัวเนี้ยนะครับอย่างเกษตรเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือผมโพสต์ทางช่อง YouTube ให้กับสมาชิกนะครับอันนี้ก็สามารถทำกำไรเล่นรอบได้อย่างนี้ผมแนะนำนะครับปรากฏว่านะครับนี่ก็ณวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับพฤศจิกายนผ่านมากี่วัน สิบเอ็ดวัน ปรากฏว่านะครับสามารถทำกำไรไปแล้วสองรอบนะครับซึ่งผมตั้งเป้าหมายกำไรไว้ที่รอบละประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูกันนะครับอันนี้ก็คือสมาชิกทางช่อง YouTube นะครับ รายเดือนสามร้อยบาทนะครับ สามารถรับชมรับฟังหุ้นได้สองระดับสมาชิกก็คือหุ้นไทยภาคสนามแล้วก็เก็งกำไรนะครับเพราะว่าสมัครระดับชั้นที่สูงกว่านะครับบางท่านก็สมัครนะครับออมในหุ้นพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับก็สามารถรับชมได้สามระดับสมาชิกนะครับและอีกช่องทางหนึ่งก็ สมาชิกบางท่านก็สมัครนะครับคอร์สเรียนเก็งกำไรนะครับ ก็คอร์สเก็งกำไรฉบับหมดเปลือกแบบมีเหตุผลรองรับนะครับเอ๊หุ้นการเงินไม่ดีเนี่ยนะครับงบการเงินแย่ๆเนี่ยนะครับเราอาศัยกลยุทธ์ที่มีแต้มต่อนะครับผมบอกไว้ในคอร์สเรียนเลยว่าเพื่อนๆสามารถอาศัยองค์ความรู้นะครับจากคอร์สเรียนไปหาหุ้นลงทุนได้นะครับเพราะว่าหุ้นบางตัวผมก็ไม่ได้นำเสนอนะครับช่องทาง YouTube หรือว่า ช่องทาง นะครับ ในส่วนของเพจแอปสีฟ้าเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถอาศัยองค์ความรู้เนี่ยไปหาหุ้นตัวอื่นนอกจากที่ผมนำเสนอไปได้นะครับ อย่างผมพาจับลงมือทำเนี่ยนะครับ มันก็เป็น case study นะครับ มีทั้งกำไรและขาดทุน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องบริหารจัดการเงินลงทุนของเราให้ดีๆนะครับ Money Management Model เนี่ยนะครับ ก็คือรูปแบบการบริหารจัดการเงินลงทุนนะครับ พอร์ตเก็งกำไรและแผนการซื้อขาย เรา fix ไว้เลยว่าไม่ควรเกิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทั้งหมดเลยนะครับ ทุกพอร์ตรวมกันเนี่ยนะครับ เราจะกันไว้เท่านี้นะครับ ตามหลักของการกะเก็งกำไรนะครับ โดยที่เราอะนะครับ ผมรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องนะครับ เออเราจะตีกรอบราคาเท่าไหร่ แล้วก็ผลตอบแทนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้หัดประเมินนะครับเราสามารถที่จะประเมินผลตอบแทนเป็น สาม ระดับได้นะครับ ระดับ หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยนะครับ เป็น เป็นสามเลเวลนะครับ เป็นสามเลเวลได้เลยนะครับอ่าอ่าซึ่งนะครับผลตอบแทนจริงๆ มันจะอยู่เลเวลที่สามนะครับ อย่างทางบริษัทประกาศเนี่ย เลเวลที่หนึ่งอย่างเงี้ย เรามาวิเคราะห์นะครับ เราก็เป็นเลเวลสอง เลเวลสาม อย่างเงี้ยนะครับ เรา เราต้องแยกนะครับ ให้ชัดเจนว่าจริงๆ แล้วเราจะได้ประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยทำไมผมถึงนะครับ สามารถที่จะคำนวณเป็น ผลตอบแทนระดับที่สามได้นะครับ อย่างเนี้ยนะครับ อย่างหุ้น KASET เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าผมตีกรอบราคาไว้นะครับ วันที่ผมนำเสนอเนี่ยนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณเนี้ยนะครับ สี่สิบเก้า สตางค์นะครับ ผมก็แนะนำว่าเออให้ให้ซื้อใน สี่สิบเก้า สตางค์ลงไปนะครับ โดยแบ่งไม้เข้าซื้อนะครับ แบบรูปทรงพีระมิดอย่างเงี้ยนะครับ ไม้หนึ่ง ไม้สอง ไม้สามนะครับ อยู่ที่เรานะครับว่าจะเข้า สี่สิบเก้า สตางค์ในกี่ กี่บาทกี่หุ้นนะครับ ก็ควรจะซื้อน้อยไปก่อนอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นเราอาจจะ หนึ่งหมื่น หุ้น อย่างนี้นะครับ หนึ่งหมื่น หุ้น ไม้สองอาจจะ สามหมื่น หุ้นอย่างนี้นะครับ เออ เพื่อนๆก็ต้องจัดสรรเงินลงทุนให้ดีนะครับ ไม้สามเราก็อาจจะ ห้าหมื่น หุ้นอย่างเงี้ยนะครับ หรือ หนึ่งแสน หุ้นอยู่ที่เรานะครับ ถ้านะครับยิ่งเราถัวเฉลี่ยนะครับ โดยที่เรามีแผนอย่าง สี่สิบเก้า สตางค์ใช่ไหมครับ ไม้แรกนะครับ ถ้าซื้อปุ๊บไม้แรกแล้วมันขึ้นไปเลย เป็นยังไงเสียใจไหมไม่ต้องเสียใจก็ดีแล้วไงนะครับ อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่ากลยุทธ์เนี่ยมันได้ผลนะครับและอีกอย่างนึงเราก็มีกำไรไว้แล้วนะครับอย่างเงี้ยมันไม่ลงมาอีกเลยอย่างเงี้ยเราก็บรรลุเป้าหมายในการลงทุนหรือซื้อขายนะครับหุ้นงบการเงินแย่แต่เราสามารถหาการลงทุนที่ดีได้นะครับ เราซื้อขายไปแล้วนะครับ แต่ถ้ามันลงไปนะครับ สี่สิบแปด สตางค์อย่างเงี้ยนะครับ สี่สิบเจ็ด สตางค์แล้วแต่เราจะตั้งนะครับอ่าอย่างสมมติว่าเราตั้ง สี่สิบเจ็ด สตางค์อย่างเงี้ย สามหมื่น หุ้นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะถัวเฉลี่ยนะครับ อาจจะเป็น สี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราจัดหนักไม้ล่างๆนะครับ อย่าง สี่สิบหก สตางค์อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จัดเป็นไม้สามอย่างเงี้ย บางท่านมันลงไปถึง สี่สิบห้า นะครับ มันลงไปถึง สี่สิบห้า เราอาจจะไม่ได้ สี่สิบห้า แต่อย่างน้อยเราได้ สี่สิบหก สตางค์ ห้าหมื่น หุ้นอย่างเงี้ยนะครับ เราอาจจะรวมๆแล้วประมาณ เก้าหมื่น หุ้นหรือแสนหุ้นแล้วแต่เรานะครับ อยู่ที่เราจัดสรรเงินลงทุนของเรา เราไปดูนะครับ เราไปดูผลลัพธ์กันบ้างนะครับ อ่า เราไปดูราคาย้อนหลังนะครับ อ่า นี่นะครับ วันที่ สิบหก เนี่ยมันเป็น วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ ผมก็ทำคลิปแล้วนำเสนอเห็นไหมครับ ราคาปิดนะครับ ราคาปิด คราวนี้วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยนะครับ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เพื่อนๆจะเห็นอะไรครับ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยราคาลงไปต่ำสุดเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับ สี่สิบห้า สตางค์ สี่สิบหก สตางค์ ฉะนั้นนะวันที่ สิบหก นะครับ เรานะครับติดตามนะครับเป็นสมาชิกแล้วนะครับ เรารับฟังแล้วเราก็วางแผนนะครับในการเข้าเก็บนะครับ เห็นไหมครับ สี่สิบเก้า ไปหาเท่าไหร่ครับ ไปหา สี่สิบห้า อย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ พอวันนะครับ พอมันแมทแล้วเราสามารถตั้งขายได้เลยนะครับ เออ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ๋อ วันแรก มันไม่แมทอย่างเงี้ยนะครับ วันที่สองเห็นไหมครับ มันขึ้นไป ห้าสิบห้า สตางค์ ซึ่งจากตรงจุดเนี้ยนะครับ ถ้าเราคิดจากต้นทุน สี่สิบห้า สตางค์เนี่ยมันไปหา ห้าสิบห้า เนี่ย มัน มันอยู่ที่ประมาณ สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ อ่า มันก็ส่วนต่างก็จะประมาณ สิบ สตางค์ต่อหุ้น ถ้าต้นทุน สี่สิบห้า นะครับ อ่า เราก็หาร ศูนย์จุดสี่ห้า เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะ อ่า มีกำไรส่วนต่างอยู่นะครับ ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถามว่าถ้าเราต้นทุน สี่สิบเก้า สตางค์ล่ะ นะครับ ส่วนต่างมันก็จะอยู่ที่ประมาณ หก สตางค์นะครับ หก สตางค์ต่อหุ้นนะครับหก สตางค์ต่อหุ้นเนี่ย เวลาต้นทุนของเรา สี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ สี่สิบเก้า สตางค์อย่างเงี้ย นะครับ มันก็จะมีกำไรส่วนต่างอยู่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นนะครับ อ่า รอบแรกเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะมีกำไรอยู่นะครับ ประมาณสัก อ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้รอบแรกจบไปแล้วนะครับ รอบแรกจบ ผมบอกว่าเล่นรอบได้นะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆขายทำกำไรนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ อ่า การเป็นสมาชิกเนี่ยเราได้รับฟังก่อนใช่ไหมครับ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน แต่นะครับในช่องทาง YouTube ผมก็อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ผมก็มานำเสนออีกทีหนึ่งวันที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบหก เห็นไหมครับ วันที่ ยี่สิบหก เนี่ยมีเพื่อนๆรับชมรับฟังนะครับ อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ท่านไม่เยอะนะครับ เออ มีกดถูกใจก็ประมาณ แปด ท่านนะครับ วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ช่วงเช้าตรู่เนี่ยตีสามสี่สิบห้า ตีสามสี่สิบห้านะครับ นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยนะครับ ตลาดเปิดมาวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยนะครับ ถ้าใครนะครับองอาจกล้าหาญแล้วก็อยากจะทดลองนะครับ ว่าเอ๊ะมันจริงไม่จริงนะครับ อาจจะ ซื้อเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับพอทดสอบกลยุทธ์นะครับเพราะว่าหรืออาจจะเขียนลงบนกระดาษเฉยๆก็ได้นะครับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเพื่อนๆลองดูนะครับเปิดตลาดมา สี่สิบหก สตางค์ เห็นไหมครับถ้าใครได้ราคานะครับ เอ ที โอ นะครับ at the open นะครับ at the open นะครับ เอ ที โอ เนี่ยนะครับอ่าก็ได้ สี่สิบหก สตางค์ปรากฏว่ามันขึ้นไปสูงสุดเห็นไหมครับ หกสิบ สตางค์ นะครับปรากฏว่า ชน ceiling เลยเห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะบวกอยู่ราวๆนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็บอกว่า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เล่นรอบได้อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับฉะนั้นเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกนะครับหรือว่าฟังแล้วก็ ลองทดสอบอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะเขียนลงบนกระดาษนี้นะครับก็จะทำกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏว่าวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบหก ใช่ไหมครับมันขึ้นไปที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ สตางค์วันนี้นะครับมันขึ้นไปสูงสุด เจ็ดสิบสี่ สตางค์เพื่อนๆว่าบวกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตัวเดียวเลยซึ่งหุ้นงบการเงินแย่แล้วผมอาศัยเหตุผลอะไรนะครับอ่าอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองพิจารณาใต้คลิปนะครับเพราะว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เหลือเวลาอีก สาม วันนะครับอ่าคอร์สเก็งกำไรนะครับฉบับหมดเปลือกแบบมีเหตุผลรองรับเนี่ยนะครับอ่าปกติราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับอีก สาม วันเนี่ยนะครับอ่า สองพันเก้าร้อย บาท นะครับอ่าแล้วก็แถมสมาชิกที่ปรึกษาพอร์ตเก็งกำไรและแผนการซื้อขายที่ผมนำเสนอหุ้นอย่างเงี้ยพอร์ตเก็งกำไรและแผนการซื้อขายเนี่ยนะครับอีก สาม เดือนนะครับถ้านะครับสิ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับผมก็จะปรับเป็นราคาปกตินะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับเพื่อนๆนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ในส่วนของ คอร์สเก็งกำไรฉบับหมดเปลือกนะครับแบบมีเหตุผลรองรับนะครับซึ่งหุ้นงบการเงินแย่ๆแต่เราสามารถที่จะค้นหาการลงทุนที่ดีได้นะครับเผื่อเพื่อนท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ตอนนี้ก็มีผู้สมัครเรียนอยู่หลายท่านนะครับแล้วก็เป็นสมาชิกพอร์ตเก็งกำไรและแผนการซื้อขายทั้งรายเดือนรายปีอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆบางท่านก็สมัครรายปีนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็นะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับได้ องค์ความรู้แล้วสามารถที่จะมีนะครับวิชาหาปลานะครับเราสามารถที่จะค้นหานะครับ รู้ว่าแอ่งน้ำเนี้ยมีปลาและเราก็จะมีปลากินตลอดไปก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆขอเพื่อนๆนะครับรวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับ